คำเตือน คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม และคลิปนี้โดนใจใครก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าเก็บไว้ดูคนเดียว และถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยพวก Let's go โอเคครับทุกคนก็กราบสวีดัสสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับช่องบังพาจ๊วดอีกแล้วนะครับ โอเคครับวันนี้ผมพกทุนมา ห้าพัน นะครับคนดูทุกคน วันนี้ผมพกทุนมา ห้าพัน เบาๆครับวันนี้ เล่นได้ หมื่นห้าสองหมื่นผมเลิกแล้วครับ ต้องมีวินัยนะครับคนดูถ้าเล่นบาคาร่าเราต้องมีวินัยนะครับ ไปครับไปลุยเลยดีกว่าครับ ไปไม้นี้ขอแทงที่แดงนะครับมาปิงปองแบบนี้ pattern ปิงปองแบบนี้ขอแทงไปที่แดงเลยนะครับ ตาม pattern กันไปครับทุกคน อ่าน pattern ง่ายๆครับถ้า pattern อย่างนี้เราต้องตามปิงปองนะครับ เป็นไงครับไม้แรกเข้าเก้าตึงจัด บังพาจวดจัด ไปครับไปลุยลุยลุยไม้ต่อไปเลยครับ ไม้แรกก็เอาซะละไม้สองผมว่า มีโอกาสที่จะปิงปองนะคน ไปครับลุยที่เงินเลยครับสองพันเบาๆใส่โบนัสใส่ไพ่คู่อีก ลุยครับลุย และเด้งไม่หยุด ไปครับ ไปที่ ตาที่สองเข้าเก้าหลังอีกแล้วครับผมอย่างตึง ก็มาดิครับไม่ตึงหรอกหมวยอ่ะ บังพาจวด เขาไพ่อ่านง่ายครับคุณดูถ้า pattern มาอย่างนี้ให้เราตามปิงปองไปเลยนะครับ อย่าไปฝืนมันนะครับทุกคนตามปิงปองมันไปก่อนนะครับ ตอนนี้ผมว่ามีโอกาสที่จะปิงปองอยู่นะครับยังไม่น่าเปลี่ยน มาดูนะครับทุกคน pattern อย่างนี้ปิงปองอยู่แล้วครับ ก็มาเลยครับ เห็นป่ะครับทุกคนผมบอกแล้วปิงปองมาแน่นอน แล้วผมแทงถูกสามไม้ติดแค่นั้นแหละ บังพาจวดจัด ปีนี้ปีของผมแค่นั้นแหละ ไพ่รอบนี้ผมว่าน่าจะตัดแล้วนะครับคุณดูขอตัดที่แดงเลยนะครับตัดแบบตึงๆครับผม ลุยครับลุย
อุบะ
ขอตัดแบบตึงๆเลยไม้นี้ รอดูเลยครับ มาแน่แค่นั้นแหละ และ banker มาแน่ครับ ไม้นี้ ก็มาเลยครับ ผมเข้าสามแต้ม เข้าสี่แต้ม แล้วเข้าบอร์ดครับ แล้วผมกินนิ่มครับผม หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบจัด สี่ไม้ติดครับผม โคตรตึงเลยว่ะเฮ้ย เกินไปหรือเปล่า บังพาจ๊วด ไปครับ ไม้นี้ตาม pattern นะทุกคน ผมว่ามีโอกาสที่จะออกแดงครับ ผมขอลุยไปที่แดงเลยนะครับ ขอย้ำไปที่แดงอีกรอบหนึ่งครับ ไม้นี้ ไปครับทุกคนลุยครับลุย มาแน่ครับ แดงไม้นี้ ผมว่ามีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเขาเปิดหน้ามาแปดสวยจัด แล้วผมเข้าเก้า ป๊อกเก้าสวยจัด แค่นั้นล่ะครับ และบังพาจ๊วด ห้าไม้ติดอะครับทุกคน
แม
เกินไป่หรือเปล่า
มันจะหอมฉุย
อย่างที่บอกครับทุกคน ตอนนี้ผมมีกำไรหมื่นห้าแล้วนะครับ ผมพกทุนมาห้าพัน ถ้าผมได้สองหมื่นผมขออนุญาตถอนแล้วเลิกเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาลุยกันใหม่วันหน้านะครับ ขอย้ำไปที่แดงอีกรอบเลยนะครับ ไม้นี้ มังกรมาแน่ครับ ลุยครับ ลุย โอ้โห เขาเข้าเจ็ด แล้วผมแตก ไม่เป็นไรนะครับ มีกำไรเล่นอยู่นะครับ กำไรเราเยอะจัดเลยครับ อย่าไปหยอง กำไรตั้งเจ็ดพันนะครับทุกคน pattern แบบนี้ผมว่า น้ำเงินนะคุณดู น้ำเงินมีโอกาสออกมาก อันนี้ แต่ผมจะแดงก็น่าจะมานะ ขอลุยที่แดงเลย โอ้โห จะย้ำไม่ทันครับ ลุยครับ ลุย ผมเปิดหน้ามาแปด ก็มาเลยครับ ผมป๊อกแปดแค่นั้นล่ะ บางพาจวดจัด ไปครับ อย่างเอา แต่เล่นมาผิดตาเดียวนะ คนดูวันนี้ ปิงปองบ่ครับ แบบนี้ pattern แบบนี้ อ่านยากอยู่ครับ ขอแทงที่ปิงปองนะ ขอแทงที่เงินเลย ห้าพันตึงๆ ไม้สุดท้าย ผมเข้าไม้นี้ผมเลิกเลยทุกคน ขออนุญาตถอนเลย ก็มาเลยครับ ผมเปิดหน้ามาห้า แล้วผมก็ได้สี่ เขาเข้าสอง เขาเข้าสาม แล้วผมสี่ ก็มาดิครับ แล้วผมสี่ขย่งแดกแค่นั้นแหละ โอเคครับทุกคน ผมก็ขออนุญาตถอนแล้วครับ ผมได้สองหมื่นแล้ว อย่างที่บอกต้นคลิป ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ วันนี้บังพาจวดขอลาไปก่อน สวัสดีครับ เจอกันครับทุกคน